ผู้ชมครับเราขออนุญาตพูดถึงแขกที่เราได้ไปเยี่ยมเนี่ยได้พูดคุยเมื่อประมาณ 2 วันที่แล้วนะครับเนวินชิดชอบนะประธานสโมสรบุรีรัมย์ยูไนเต็ด
ค่ะ
บอกเลยนะว่าเดินทางมาถึงบุรีรัมย์ปั๊บเนี่ยผม มีนัดกับเนวินที่ปราสาท
ชอบมากเลยสัตว์เขาพน
นี่
โอ้โห
มรุ้ง ใช่ปะ
นะปราสาทสายฟ้าปราสาทสายฟ้า
อ๋อเหรอ
ปราสาทสายฟ้า
นะเขาบอกว่าวันนั้นที่เขาคุยกับผมเนี่ย
ปราสาทสายฟ้าคืออะไรอ่ะ
สนามฟุตบอล ก็ปราสาทที่เป็นสัญลักษณ์ของทีมบุรีรัมย์ใช่
ของเขา
โลโก้เขาโลโก้เขา
ทีนี้บอกเลยว่าวันนั้นที่เขาสร้างเนี่ยนะฮะ stadium ของเขาเนี่ยก็คือไอโมบายสเตเดียมเสร็จปั๊บ
ครับ ฮะ
สร้าง shop นะ merchandising ของทีมบุรีรัมย์
อืม
สร้างทีมฟุตบอลนะเขาบอกว่ามันยังขาดสัญลักษณ์
ฮะ
ของบุรีรัมย์และบอกว่าปราสาทที่ว่าเนี่ยใช้เวลานานกว่า
สร้างสนาม
สนามกีฬาอีก เพราะว่ามันวิจิตรการตามากมันต้องใช้รายละเอียดในการสร้างเยอะพอสมควรนะครับ
ครับ
แต่ที่เป็นไฮไลท์ขอบอกเลยว่านั่นก็คือสวนที่อยู่ข้างๆสนามฟุตบอลสวนของเขาเนี่ยเปิดอนุญาตให้ชาวบุรีรัมย์เนี่ยมาท่องเที่ยวมาปิกนิก
คือ
มาพักผ่อน
ฮะ
นะมีสวนกระบองเพชรนะต้นกระบองเพชรและที่ผมบอกเลยว่าเฮ้ยคุณเนวิน ไม่คิดว่ามันจะมีสวนแบบนี้ก็คือสวนกามสูตร
อืม
รู้จักกามสูตราไหม
คืออะไร
รู้จักสิ
ก็คือท่าเวลา
ท่านู่นนี่นั่นพี่ยา
จริงเหรอ
ที่
อย่าพี่ยาไม่รู้จัก
ไม่
มนุษย์สองคนจะมีอะไรกันเนี่ยก็จะมีท่า
คือเข้าใจว่าอย่าง
แบบฉบับ
อ๋อ
นั้นไง
ฮินดู
เข้าใจว่าอย่างนั้นแต่ไม่คิดว่ามันจะมีแบบเป็นสวนอย่างนั้นจริงเหรอ
มันจะมีอยู่ในสวนอย่างนี้ด้วยเหรอ
ธัญญาต้องเข้าใจว่าไม่ใช่มีคนมามีอะไรกันในสวนนะครับแต่มันเป็นรูปปั้น
ไม่ใช่เข้าใจอย่างนั้น
นะ
แล้วอาจจะคิดว่าแบบเด็กเดินอะไรดูเหรอ
เอาอย่างนี้ ผมเจอผมก็แบบเฮ้ย มันดูแบบ มันดูแปลกๆหรือเปล่า
ครับ
เออ
มันดูตกใจหรือเปล่าเพราะถ้า
อืม
แล้วมันตกไหม
เด็กๆมาเดินแล้วเห็นรูปปั้น
แล้วมันชัดเจนเลยไหมเป็นรูปปั้น
เออแล้วมันชัดเจนไหม
มันก็อมกันอ่ะ
ชัดเจน
มันก็
หมายถึงว่าอมแดดเหรอฮะ
มันก็อมกันอ่ะ เดี๋ยวคนดูก่อนไหม
อ๋อดู
อ่ะดูสิ
ให้ดูนิดนึงก่อนดีกว่า
ไหนดูสิ อุ้ยเขาทำสวนดีอ่ะ
ก็ อนุญาตอยู่แล้วใครอยากมา
ใครจะมาทำอะไรก็ได้ที่นี่
ถูกต้อง
ไม่มีปัญหา
ถูกต้อง
เสพสมสุดแสนแสบ กำเนิดบุตรเป็นแพทย์รักษาคน แย้มกลีบ บัวบาน
อ้าวก็นี่ไงเขาก็ว่ากันว่าแล้วไง มัน วู้ดดี้นึกออกไหมคนเราทุกวันเนี่ยเวลาอยากมีลูกนี่นั่งนับวัน ไปหาหมอ
ครับ
บางคนอยากได้ลูกผู้หญิงอยากได้ลูกผู้ชายในทางวิทยาศาสตร์การแพทย์เขาก็มีการอธิบายว่ามันจะต้องนับวันคู่วันขี้วันอะไรไม่รู้หรอกพี่ไม่เคยนับ
ครับ
แต่ว่า ในอดีตการมาเนี่ยการมาสูตรเขาก็ว่ากันว่าแบบนี้แหละ คุณอยากได้ลูกเป็นแพทย์เป็นบุตรแพทย์รักษาคนก็นี่ไง
ท่านี้
เขาว่ากันว่า
ว่ากันว่า
นะเขาว่ากันว่าไม่ใช่เขาเล่ากันว่าเขาบอกว่ากันว่า
ครับ
แล้วไม่ใช่อย่ามาบอกว่ามีอะไรอ้างอิงข้อมูลเชื่อถือได้ไม่ได้เขาว่ากันว่า
อันนี้เป็นหนึ่ง
เออ
เขาว่ากันว่าท่านี้
ในประมาณ 12 รูปปั้น
เขา
ที่
อืม
ว่ากันว่า
มีหลายๆท่าที่เขาว่ากันว่า
เขาว่ากันว่า
ครับผม
ว่ากันว่าแล้วคนนี้จะออกมาเป็นอาชีพอะไรเนี่ย
นายากมากเลยเพราะเขาว่ากันว่าจำไม่ได้ว่าอะไรบ้าง
รู้ไหม
ว่า
ว่าเขาว่ากันว่าอะไรเขาว่ากันว่า
เขาว่ากันว่า ตอนไหนจำไม่ได้
โอเค เวลาคุยกับเนวินเนี่ยนะเมื่อ5
ฮะ
ปีที่แล้วเนี่ยเรา นั่งคุยกับเขาเราต้องคิดว่านี่คือนักการเมือง
อืม
ที่จะมาสร้างทีมฟุตบอล
อืม
แต่อีกวันที่คุยกันเนี่ยมันคือนักสร้างสรรค์
อืม
อืม
ที่พยายามจะ create อะไรที่มันใหม่ๆตลอดเวลา
เขาดูชอบเนาะ
ดังนั้นเวลาเราคุยกับเขาเนี่ยเขาจะไม่มีวันจนมุม หมายถึงว่าเวลาคุณคุยกับเนวินชิดชอบเนี่ยคุณจะ หยอดอะไรไปก็ตามเขาไปต่อได้หมด
ไม่แต่เขาเป็นคนดุหรือเปล่าเวลานักบอลจะกลัวนักบอล
ไม่ เขาเป็นคน
มี
จะกลัว
กวน
อ๋อกวน
มีสัมภาษณ์มีไปสัมภาษณ์นักบอลหล่อๆมาไหม
มีเราลงไปที่สนามแล้วก็ไป
อืม
เหรอ
ดูเขาซ้อม
โอ้ยสนามสวยเนาะ
เขาบอกว่าสนามหญ้าเขาเนี่ยนะไม่ใช่สนามหญ้าธรรมดาแต่ว่ามันมีนวัตกรรมเนวิน
ครับ
เขามีการยกสนามขึ้นมาแบบที่เมืองอื่นก็ไม่ทำกันมันเหมือนลาดขึ้นไปเทขึ้นไป
คือ
ครับ
นะมันเหมือนเป็นเนินขึ้นไปนะเวลาน้ำเนินมันก็ไม่ขังไง
เออ อ๋อ
ข้างใต้นี่ก็มีบ่อพักน้ำแบบใหญ่โตมากนะครับ
โอ
ส้นามนี่บอกเลยนะพอๆกับพรีเมียร์ลีกอังกฤษเลยนะ
ถูกต้อง
นี่คือเรื่องจริงเลยนะ
เขาบอกว่าเขาขอ3อย่าง เวลาเขาสร้างโปรเจกต์อะไรก็ตามอย่างแรกก็คือมันต้องครีเอทีฟ
ครับ
อืม
ไม่ใช่ว่าคุณสร้างสนามใหญ่ๆก็จบไม่ใช่นะ
โอ้
ไฟเฟยการจัดวาง layout ทุกอย่างในโลกถ้าจะให้มันเป็นนวัตกรรมที่ยิ่งใหญ่ต้องมีความคิดสร้างสรรค์มาก่อน
อินเตอร์ อืม
นี่คนนี้เหมือนนักบอลนะฮะ
อืม
อย่างที่สองก็คือต้องมีอะไรรู้ไหมฮะ
คือ
ต้องมีความบึ้ม
อืม
ต้องบึ้มระดับ
อ๋อ
ให้มันใหญ่
ประเทศ และอย่างที่สามก็คือจะต้องมี standard หรือมาตรฐานโลก
ใช่
โค้ชก็เป็นฝรั่งหมดเลยอ่ะ
รวมไปถึงนักเตะของเขาซึ่งขอบอกว่ามี2คนที่เราได้คุยด้วยมีอุ้มกับมีต้นนะ
กัปตันทีม
อุ้มธีราทรนะครับกัปตันทีมสโมสรและกัปตันทีมชาติไทยและต้นนฤบดินทร์
ฮะ
เออ
นักฟุตบอลที่สาวๆกรี๊ดเยอะมาก
เยอะมาก
เราคุยเรื่องจริงจังมากครับทุกท่าน
ครับ
คุยเรื่องอะไรครับ
คุยไปฟังดูว่าเรื่องจริงจังที่เราคุยคือเรื่องอะไรครับ
อยากฟังชอบมากเรื่องจริงจังแบบนี้
เรื่องว่าก่อนแข่งเนี่ยมันห้ามมีเซ็กซ์หรือเปล่า นะเขาบอกมันเป็นสิทธิของนักบอล
ฮะ
ถามเลย
ไม่เกี่ยวหรอกครับก็หวดได้เป็นธรรมดา
เราเคยหวดก่อนแข่ง
ไม่เคยพี่
ไม่เคย
ผมก็ต้องมีสมาธิอยู่กับเกมผมไม่หมกมุ่นเรื่องพวกนี้อยู่เลยครับ
ไม่เคยเลย
ครับ
งั้นเว้นช่วงเป็นเดือนไหมก่อนแข่งเลย
โอ้ยต้นไม่ค่อยเว้นหรอกมันก็หวด
พี่รู้ได้ไงวะ
ไม่ไหวมันก็
พี่เป็นของผมเหรอ
เนี่ยแต่มันเคยหวดก่อนแข่งเคย
ไม่เคยครับไม่เคย
แน
ไม่เคย่
เดี๋ยวต้องไปถาม
ไม่เคย
ไม่เคยไม่เคย
แต่จริงๆคุณเนวินบอกว่ามันก็คือความสุขนะถ้าคุณมีความสุขมันก็โอเคหวดก่อนแข่งได้
แต่ว่าไม่เคยหวดก่อนแข่งครับก็มีสมาธิกับเกมมากกว่าเพราะเดี๋ยวมันไม่มีแรง
อะไรนะ
หลังแข่ง
หลังแข่งหวดไหม
หลังแข่งไอ้ต้นก็หวดประจำ
หลังแข่งหวดไหม
หวดที่ไหนล่ะพี่ผมอยู่นี่ ผมไม่ได้อยู่กับแฟนผมอยู่นี่
คุณต้นนี่ดูไอหน่อยนิดนึง
ไม่เขากลัวว่าแบบเดี๋ยวก่อนแข่งถ้าแบบหวดไปแล้วเดี๋ยวขาหลอย
ขาหลอย
พิธีกรเราทะลึ่งมากเลยนะ
มันดีก่อนนะ
ครับ
ไม่ได้ลึกนะ ผมถามทีมงานในกองถ่ายทุกคนว่าอยากรู้อะไร ทุกคนอยากรู้เรื่องนี้หมดว่าจริงไหมว่านักบอลยังไม่สามารถมีเพศสัมพันธ์ได้ก่อนแข่ง
ใช่
สรุปง่ายๆนะก่อนแข่ง3 วันเขาอยากจะให้นอนประมาณ 4-5 ทุ่ม
อ๋อ
ถ้าคุณอยากทำอะไรก็เป็นสิทธิของคุณ แต่ไม่ควรจะเลยเถิดไปดึกดื่นไม่งั้นร่างกาย
ให้จบที่4 ทุ่ม
นะครับ
พูดถึงเสื้อบุรีรัมย์นิดนึงนะฮะโอ้กระแสดีมากคุณ
สวย
ขายภายใน 3 เดือนนะฮะ ขายไปแล้ว 250,000 ตัว
ใช่
ยิ่งสีชมพูนี่โอ้ limited เลย
สวยดีนะ
สีชมพูที่ผมแนะนำเลยนะครับว่าล็อตแรกเนี่ยเปิดมาแล้ว 20,000 ตัวนะครับ หมดภายใน 5 ชั่วโมงนะครับ ตอนนี้ขาดตลาดอยู่ ตลาดมืดเนี่ยไปหาดูได้ขายตัวละ 2,000 บาท ราคาตัวจริงแล้วเนี่ย640 บาทเอง
จริงเหรอ
เราจำได้คุณเนวินเคยบอกว่า
ครับ
คอยดูนะ คนทั้งประเทศจะใส่เสื้อบุรีรัมย์ยูไนเต็ด
ครับ
แล้ววันนี้เขาบอกเลยมันไม่ได้ทำเงินจากแค่ฟุตบอลแต่มันทำเงินจากเนี่ยผลิตภัณฑ์สินค้าของทีมที่มี shop ทั่วประเทศ
ฮะ
นะ
แต่เขาทำทุกอย่างดูอินเตอร์มากเลย
และลูกๆเนี่ยเป็นผู้ออกแบบร้านออกแบบเสื้อผ้า แล้วเขาบอกว่าเราไปได้มานะครับ
นี่
เราไปได้มาก็คือนี่เลย
สีชมพู
โอ้มีสแกนข้างหลังเลย
Limited
โอ้
พอไปถึงที่ร้านเนี่ยบอกว่าขอเปลี่ยนเลยไปเปลี่ยนจากอะไรรู้ไหม
เป็นอะไรครับ
จากหุ่นเลยที่ตั้งอยู่หน้าร้านเพราะมันเหลือแค่ตัวเดียว
อ๋อ
เราบอกว่าเราขอ
ไหนดูซิ
เราว่าเราขอเนี่ยตัวนี้ไง
สกรีนข้างหลังว่า
เลยอ่ะ
สกรีนข้างหลังว่านี่ครับ
วู้ดดี้เหรอ
นี่ครับผม
เขาสกรีนให้ภายในวันนั้นเลย
นี่
เจ๋ง
นี่
คุณ exclusive อ่ะ
แล้วไม่ใช่แค่นั้นไอ้ที่เอามาจากหุ่นเนี่ยมันมี
กางเกง
มันมีกางเกงของนักเตะด้วย
แล้วแบบว่ามีชมพู
แล้วก็มีรองเท้าแล้วก็มีถุงเท้า
เออ
แล้วก็มีถุงเท้ายาวเลย
ได้มาทั้งเซตเลยเหรอคุณ
ได้มาทั้งเซตเลยนะซึ่งขอบอกว่าเราจะแจกคุณผู้ชมครับ
ค่ะ
อ้าว
เข้าไปที่หน้า
ไม่ต้องไปซื้อ
Facebook ของรายการเราตื่นมาคุย TMK Live เข้าไปกดไลค์ด่วนนะครับ แล้วเดี๋ยวไปติดตามรายละเอียดได้
ครับ
นะครับ
รอดูเต็มๆนะคะ ในรายการของวู้ดดี้เร็วๆนี้ เดี๋ยวมาบอกว่าวันที่เท่าไหร่นะคะ
คุณเนวินและบุรีรัมย์นะครับ
ถูกต้องครับผม
และมีข่าวใหญ่
ว่า
เรื่องเอาไหนบอกไม่พูดไง
เกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้น
ยังพูดไม่ได้
เอ้า
เนี่ยชอบอย่างเงี้ย
เนี่ยพี่
ชอบพูดแล้วก็จะแบบจะไว้
ระหว่างสัมภาษณ์กับเนวินอยู่เนี่ยคุณเนวินแล้วกันเขาคุยเรื่องสิ่งที่จะเกิดขึ้นใหญ่มากกับบุรีรัมย์เดี๋ยวจะบอก
เดี๋ยวค่อยบอกแล้วกัน
ตื่นมาคุยจะเป็นที่แรกที่จะบอกคุณไม่ต้องห่วง ตอนนี้มีหลายคนครับ อยากจะโฆษณาออนไลน์ แต่ไม่รู้ว่าจะลงที่ไหนดี ขอแนะนำ Woody World ออนไลน์ครับ มีสื่อโฆษณามากมายที่จะตอบสนองความต้องการของคุณ โทรเลยครับ 081 743 1993 ครับ เดี๋ยวดูคลิปเสร็จแล้วอย่าเพิ่งไปไหนฮะ อย่าเพิ่งกดปิดฮะ กดนี่เลยฮะ กด subscribe ครับ กดปุ่มนี้เลยฮะ จะมีคอนเทนต์ให้คุณได้ติดตามมากมายอัปเดตตลอดเชิญครับ เอ้า ยังไม่กดอีกเหรอฮะ กดสิครับอ่ะคุณ กดสิครับ ยังไม่กดอีกกดเลย ปุ่ม subscribe เนี่ยกดไป